สวัสดีครับพี่น้องของเพื่อนที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับ Free Line นะครับ จริงๆวันนี้ก็คิดว่าตั้งใจจะทำ GB4 นะ แต่ว่าพอดีนัดไว้กับน้องนะครับ ว่าจะแบบ ไปทำธุระนิดหน่อยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยมาอยู่ในช่วงพักผ่อน และเราก็มาเจอกับเกมแปลกๆอีกแล้วนะครับ ผมเนี่ยชอบเอาเกมแปลกๆ หรือว่าเกมที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักเนี่ย เอามาเล่นนะครับ จะได้เผื่อมีคนแบบอยากเอาไปเล่นบ้างนะ เกมนี้ก็คือ Too Shroom ก็คือน่าจะมาจาก Mushroom นั่นแหละ ที่แปลว่าเห็ดนะครับ เพราะตัวละครเราเนี่ยเป็นเห็ดนะ มาจากทีมผู้พัฒนานะครับ กับผู้จัดจำหน่ายเนี่ยก็คือ Developer กับ Publisher เนี่ยโดย OhmanDev นะครับผม เกมนี้เป็นแนวเห็นเขาบอกว่าเป็น Hack and Slash แล้วก็ Roguelike นะครับ เลือกตัวละครได้ทั้งหมด 3 ตัว ตัวแรกเนี่ยคือ Glowy Glowy จะไม่มีวันหลับเลยนะครับ แล้วก็ Shanty นะครับ Currently between jobs คืออะไรเนี่ย แต่ตีเร็วขึ้นกับ cri damage แรงนะ อันนี้โอกาส cri เพิ่ม อันนี้ cri damage แรงนะครับ แล้วก็ Alpha Blue เนี่ยคือเน้นเลือด 1,000 เลย โอ้โห เลือดหนาจัด ถ้างั้นเนี่ยผมคิดว่าสำหรับผมเนี่ยน่าจะเน้นที่ cri damage แรงนะ เอาแบบให้แรงๆ หนักๆ ไว้ก่อน Perma Stat สามารถเพิ่ม Perma Stat ได้นะครับ ซึ่งเราตอนนี้เราเพิ่มอะไรไม่ได้เลย ดังนั้นเนี่ย เราไปเล่นกันเลยดีกว่าปะ เล่นเถอะนะ อย่าบอกนะว่ายังเล่นไม่ได้อ่ะ โอ้ต้องใช้โอ้โหเล่นไม่ได้อ่ะ อยากเล่นน่ะ ตัวนั้นน่ะ ยินดีต้อนรับนะ หลังจากที่เธอผ่านพ้น Starter Area ไปแล้ว เธอจะต้องต่อสู้กับศัตรูที่ดาหน้ากันเข้ามาเป็น wave มหาศาลกำจัดพวกมันแล้วเอา EXP กลับบ้านซะ แล้วไปทำให้ตัวเองแข็งแกร่งนะ ยิ่งเธอจัดการได้มากเท่าไหร่เนี่ย ก็ยิ่งเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็ปลดล็อกฮีโร่ตัวใหม่ๆ กับความสามารถได้เพิ่มขึ้นด้วย อย่าลืมซะล่ะ วิ่งด้วย WASD นะครับ กระโดด Space Sprint คือ Shift Ability และ Left Mouse Right Mouse Air Strike คือ Q บวก Aim Q บวก Aim ด้วย Dash คือ Move บวก E ไปใหญ่เลย Pick up Swap Throw โหหลายอย่างมากครับ อย่าพึ่งไปคิดถึงเรื่องนั้นแน่เป็นไงล่ะ ภาพก็ อันนี้คืออะไรเราเป็นเจไดเหรอ เจไดปะเนี่ยทำไมเราเห็นสีม่วงๆตรงนี้เอาแล้ว Power Acquire นะครับ อะไรอ่ะ Crisis emerge everywhere direct damage that only hit one enemy echoes of additional damage กับ overhealing shield overhealing shield เอ้ยเราเป็นสายแบบว่า หนาแน่นดีกว่า เราเป็นสายแบบ defense นะครับ เน้นไม่เน้นหลบ เอ้ยจะปุยกดไปแล้วหนึ่งที นี่มีชิปวิ่งได้นะ move นี่ warp ได้ด้วย โอ้โห นี่เราเจไดของแท้ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ เราเป็นยมทูตแน่นอนเลย อันนี้เรียกว่าเราอาจจะบังใครได้นะครับ ถ้าเรา warp ได้แบบเนี้ย เขาเรียกชุนโปป่ะ โหอะไรอะ่ะ มีภูเขาด้วยเป็นไงภาพน่ารักนะครับ ขึ้นได้ปะ ฮัลโหล ผมอยากคือผมอยากขึ้นอะ ขึ้นได้ไหม อันนี้ไงรู้ละขึ้นอย่างนี้อ๋อตัว Q คือ มันไม่ได้แล้วอะอันเนี้ย คือแบบ สุดแค่นี้ next wave ดูมาแล้วครับ Affix speed อะไรมาโอ้โหนี่ไงโอ้ยเห็ดมาเพียบเลยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราขอเก็บข้างบนนี้ก่อนนะ อย่าพึ่งนะ Critical Release นะครับ Critical Hit Build Tension Abnormal Speed Temporary Gain Stacking ทำให้วิ่งเร็ว Temporary Gain Attack Damage Attack Damage เพิ่ม Critical Hit Build Tension เอาอันนี้เลยเรามี skill หลากหลายนะครับผมซัดมาแล้วโอ้ยนี่ไง โอ้โหนี่เรา อันนี้มันเหมือนให้เราเป็นเจไดนะครับโอ้ยเราได้ขวานน่ะเฮ้ยเราไม่ใช่เจไดแล้วตอนนี้เรากลายเป็น สายโหดแล้วครับ เรากลายเป็น barbarian barbarian อะไร level up level up level up เน้น damage ไว้ก่อนดิผมเป็นสาย damage อยู่แล้ว ขวานอันนี้คือแบบที่เราถืออยู่ป่ะไม่เหมือนด้วยครับ คนละอันคนละอันมีปาดได้ พุ่งหลบโอ๊ยระเบิดขึ้นได้อะ มีไม้ด้วยเหรอ ไม้อะไรอะ เอาไม้เป็นอาวุธเหรอ อันนี้คือขวานเราดีกว่าปะขวานอันนี้ดีกว่าเอ้ยขวานใหม่เราดีกว่าขวานใหม่เราดีกว่า warp ได้ warp ได้นี่เรามีวิชาชุนโปครับชีวิตทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น เน้น crit damage อย่างเดียวผมบอกเลยว่า level up เนี่ยเราต้อง crit damage ยับยับ เพื่อความเท่โอ้โหขวานใหม่ขวานใหม่ เราเป็นสายแบบ ใช้ขวานนะ โอ้โหโอ้โห ยังไม่เสียเลือดเลยเนี่ย คือพลิ้วเกิน อะไรจะมาหยุดผมได้ ไม่มีอะไรหยุดผมได้ต่อไปแล้วครับ ขวานแรงจัด ขวานดีจริงขวานดีจริงอ๋อมันมีแบบว่าเป็น แต่ละ wave เนี่ยก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะครับ wave นี้คือเลือดเยอะมาก warp ก่อน อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ อาจจะเหมือนดูมก็ได้ อุ้ย คีเชนอุ้ยเราต้องมีโอกาสออกคีเยอะๆ ขวานใหม่อีกแล้ว ใช่ปะ มันเหมือนเดิมเลย stat เท่าเดิม จัดไปดีฮะ สับเข้าไปหนึ่งช็อตปั๊บปั๊บแวบออก นี่เขาเรียกว่าการต่อสู้แบบยมทูต เออ เออเออเออ คิดว่าผมจะไปได้ถึง wave เท่าไหร่ครับ โดนไปแล้วหนึ่งช็อต ผมน่าจะไปได้ประมาณ wave สัก400อ่ะ อันนี้คือแบบอวยตัวเองก่อนนะ ของจริงยังไงไม่รู้ครับ ฟันเสร็จแล้วเราต้องพุ่ง พุ่งเสร็จเรากลับมาฟันต่อ แล้วก็ดีดตัวออกนะครับ วิ่งนิดนึง อย่าปล่อยให้เขาลอยนวล โอ้ยสัตว์คี dam หนักๆไปเลย โอ้โห เป็นไง คี dam ที100กว่าแล้ว ได้ skill ใหม่ด้วย Abnormal Temporary เพิ่ม damage boost your damage dramatically after dash เราเอาตีแรงดีกว่านะ คือเน้นความแรงในการตีไปเลยครับ จะได้ไม่ต้องคิดเยอะ อันนี้คือน่าจะเป็นเลือด คิดว่าน่าจะเป็นเลือดนะ เพราะงั้นตอนนี้เรามีคี dam เราต้องซัดให้แรง อย่าปล่อยให้พวกตัว ยิงไกลมันลอยนวลครับ เล่นแบบเกนชินเลย ตัวยิงไกลเราต้องซัดก่อน reach wave 10แล้วจบ wave 10แล้วอ่ะ ดาบมา ขวานมาทุกอย่างมา สับหนึ่งทีแล้วพุ่งไปตามไปซัดต่อนะครับ อย่าปล่อย อย่าปล่อย อย่าปล่อยพวกนี้ อะไรอ่ะ พวกลูกน้องเห็ดมันเยอะจังเลยอ่ะ อันนี้คือเรากำลังเป็นนักรบ barbarian เห็ดนะครับ barbarian เห็ด barbarian เห็ด อันแน่คี dam อย่างเดียว <laughs> ลงสายคี dam อย่างเดียวเลยครับ อุ้ยอยู่ดีๆก็ไม่ตี อยู่ดีๆก็ไม่ตี อยู่ดีๆก็ไม่ตี โอ้โห โอ้โห ผมบอกเลยแหมสายคีนี่มันสบายจริงๆครับ เราใช้หลักการเดียวกับเกนชินเลยครับ AR อะไรคีอย่างเดียวพอ คีอย่างเดียวจบได้ทุกอย่าง ผมบอกเลย ขวานไม่ได้นะครับ เปลี่ยนนิดนึง เปลี่ยนนิดนึง ดาบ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 เอ้ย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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใจเย็นนะ ขอเก็บด้วยก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนอุ้ยมันมีทำไมมันมีวง นักเวทใช่ไหมมันคือนักเวทนะครับ ไอ้พวกนี้มันคือนักเวท Dash เอ้ย dash หลบได้ด้วยอ๋ออันนี้เป็นแบบ มีหลายอย่างมีหลายอย่างให้เราเอาไว้หลบ อู้ชักจะเริ่มเจ็บชักจะเริ่มเจ็บชักจะเริ่มเยอะไปละอ้ายตายไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหซัดไม่เลี้ยงซัดไม่เลี้ยง อุ้ยเขาเริ่มเล่นเราแล้วเขาเริ่มไม่ยอมนะครับเขาเริ่มไม่ยอมความเราละเราเริ่มฆ่าพรรคพวกเขาเยอะไปแล้วครับ เออ ใจเย็นใจเย็น โดดฟลุป ซัดเข้าไป โอ้ยเจ็บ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  อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆอันนั้นเลือดไว้ไปก่อนเอ้ย อะจืบอะจืบสับเลย เออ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  เออเออเออโอ้โหมันเล่นนักเวทเยอะเลยอันนี้คือมันเล่นนักเวทเยอะ อันนี้คือเรา ไม่ได้แล้วขีเชนเลยครับเปอร์เซ็นต์ขีเท่านั้นที่ครองโลก ไปเลยไปเลยไปเลยอย่าปล่อยให้เขาลอยนวลอุ้ยเลเวลเราขึ้นเลเวลเราขึ้น เอ้ยเอ้ยแวบก่อนโอ้โหเนี่ยบีชเทพมรณะเลยอันเนี้ย แวบครับแวบปั๊บปั๊บปั๊บโอ๊ยโอ๊ย ปุ้ง อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวก่อนอยากได้อันเนี้ย ฮิว ได้เลือดได้เลือด Attack have a chance to eject whips onto your enemy ได้เลือดเพิ่ม1กับ direct damage echo เฮ้ยเราส่งวิบไปดีกว่าเราส่งวิบได้เออเราส่งวิบได้ นี่ไงเรียกว่ากระทืบทั้งกลุ่มเออ ยกเซตยกเซต มันไม่มีอะไรแต่มันมากครับ โอ้ยมันเยอะไปแล้วมันเยอะไป เดี๋ยวเราจัดการพวกตัวกิ๊กก๊อกกะโหลกกะลากิ๊กก๊อกก่อนครับ สับเลย โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะเราอะหนึ่งพวกฮิวได้นี่ปล่อยไว้ไม่ได้ครับพวกฮิวได้ พวกตีไก่สิฮิวได้ฮิวได้มาจากไหนมันยังไม่มีฮิว อย่าโอ้โหโอ้โหหนุกใหญ่เลยนะเราอะ อาจจะเบยอาจจะเบยน่ากลัวจัด เอ้ยสับแล้วสับแล้วหนีสับแล้วหนี นี่ระเบิดเลย คีแดมอีกแล้วอ่ะคีแดมเราเยอะมากครับจังหวะนี้คือแบบ เน้นคีอย่างเดียวเอาไปเอาขวานนี้มาดีสู้อันเก่าไม่ได้ไม่เอา เดี๋ยวก่อน passive เผาไฟได้อุ๊ยมีเผาไฟด้วยอ่ะ เผาไฟดีกว่ามีออร่าเผาไฟอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆแล้วศัตรูโดนเผาของดีมากอันนี้ เดี๋ยวผมต้องกลับไปเก็บขวานเดิมผมก่อน ขวานเดิมผมอยู่ไหน ขวานเดิมผมไม่ใช่อันนี้อันนี้ดาบแล้วอันนี้เปลี่ยนอันแล้ว ใจเย็นนะครับอย่าพึ่งผมเข้าใจว่าพวกคุณอยากจับมือ นั่นอันนี้เปล่าเอ้ยทันอยู่ทันอยู่ โอ้ย โอ้โหมันชักจะไม่ปานีแล้วล่ะ มันเยอะเกินแล้วมันเยอะอันนี้เยอะเกินอันนี้เยอะเกินไปละ เดี๋ยวใจเย็นๆฆ่าพวกนี้ก่อนไอ้พวกนี้ตัวแสบ โอ้ยติด cooldown ติด cooldown เฮ้ย ยังไงครับเนี่ยยังไงครับเนี่ยมันเยอะเกินมันเยอะเกิน หาอาจารย์นี่ไงซัดก่อนซัดก่อนในจังหวะที่ได้เปรียบ โดดสับเลยครับ ปาดขึ้นไปหนึ่งทีปาดไปหนึ่งทีแล้ว warp ออกโอ้ยหยุดก่อนได้ไหมอะอย่าปล่อยรัวๆดิปล่อยรัวๆเราไม่ทันปล่อยรัว <laughs> ปล่อยรัวๆเราไม่ทัน เพิ่ม dam ก่อนเพิ่ม dam ก่อน dam เราน้อยไป เอ็กโคเอ็กโคครอปส์ระเบิด นี่เลยเราเอาเอ็กโคครับเราเน้นสาย damage เอาทุกอย่างที่จะ damage ได้นะ ไม่ต้องสนใจนะครับเราเอาทุกอย่างที่ damage ได้โอ้โหบังโอ้ย ระเบิดพลังเข้าไปอย่างเจ็บ นี่ไง เราเผาเขาไปเล่นๆก่อนครับระหว่างกำลังรอระหว่างกำลังรอ นี่ไง จังหวะที่เขาตามมานี่แหละ อย่าไปอยู่ในวงครับ นี่ไงเรามี burning เรามี burning burning ตูมพันพันเข้าไปแล้ว ขีดอกละพัน ขีดอกละพันสบายสบายไหนดูสิ critical Echo Echo เพิ่ม heal each time kill อุ้ยได้เลือดได้เลือด อันนี้ละน่าจะเริ่มต้องมีแล้วมันเริ่มเยอะไปครับมันเริ่มเยอะเกินเราต้องเริ่มได้เลือดละถ้าเราไม่ได้เลือดนี่เดี๋ยวเราตายง่ายนะเห็นปะโอ้โหพอเราฆ่าได้เลือดปุ๊บนี่เก็บ stack เพลินเลยครับเรียกว่า Doom Slayer ของแท้อันนี้เป็น Shroom Slayer นะฮะ เรากำลังจะเป็น Shroom Slayer แล้วเก็บก่อนเก็บก่อน Echo เผาเผาเผาเน้นเผาไว้ก่อนเราไม่ต้องตีครับ passive ใดๆที่ไม่ต้องตีล้วนดีทั้งสิ้นผมบอกเลยไม่ต้องคิดเยอะฮะ นี่คืออะไรครับมีเลเวลมากกว่านี้ไหม เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ยพวกนี้มันตามดีมันตามดี นั่นแน่นั่นแน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆอันแน่โอ้โหเงี้ยงอะไรเยอะแยะเลย เราไม่เน้นเลือดครับเราเน้นฟันเราเน้นฆ่าเราจะไปให้ wave ที่สูงที่สุดเราต้องเน้นฆ่าศัตรูให้ได้เยอะๆนะครับ เฮ้ยของดีของดีไอ้โอ้ยเอาแล้ว บังไค นี่โอ้โหเรียบเรียบทีเดียวทีเดียวเรียบวุฒทีเดียวเรียบวุฒ อันนา warp ก่อน warp ก่อน เอ้ยเรามีเกาะด้วยนะน่ะนี่ไงอย่าพวกเลือดน้อยนี่ไปก่อนไปก่อนไม่คุยกันเราไม่คุยกับคนเลือดน้อยนะเราไม่คุยกับคนเลือดน้อย โอ้ย wave 25แล้วครับเป็นไงสุดไหมสุดไหม เป็นแค่เห็ดจะมาสู้อะไรกับเราได้ เราระดับ hyper organic hyper organic นี่เหมือนจะเป็นเราเป็นเห็ดแบบธรรมชาตินะครับ เลี้ยงดูโดยธรรมชาติเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมขอใช้บังไคก่อนบังไค นี่แน่ระเบิดไปหนึ่งทีเอ้ยเรามีวิชาบังไค ไอ้พวกตัวไกลๆนี่ซัดมันก่อนเลยครับ มันชอบแอบยิงเราแอบยิงเราเก็บแล้วอะไรเอ่ยเพิ่มพลังวิบเผาโอ้โหเผาเนี่ยอันเนี้ยคือใช่เลยพลังเอ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้อาวุธ stat น้อยน้อยลงน้อยลงแมวแมวแมว เฮ้ยเก็บได้ไหมนะ เอาแล้วเอาแล้วบังไคก่อนบังไคแล้วเก็บของเก็บของ เก็บของโอ้ยพลัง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  อย่าลืมครับม่วงๆนั่น skill นะฮะอันนี้หลุดไหลคือเดี๋ยวผมหายเกลี้ยงเลยนะ เฮ้ย ได้เลือดตัวละ20เอาล่ะ สิ้นไร้ความตายแล้วแบบนี้คือยืนแทงยังได้อะผมว่า ยืนแทงยังได้อะจังหวะนี้ โอ้โหดูดิอันนี้คือยืนแทงเลยขี้แดมครับอันนี้คือยืนแทงแล้วบังไคอัดหน้า เรียกว่า ไม่เหลือความโอ้โหไม่ได้ละไม่ได้ละ เยอะไปเยอะไปตัวเวทมันเยอะเกินครับตัวเวทมันเยอะเกินต้องสับตัวเวทมันก่อนตัวเวทมันแรง ถ้าเราอยากแทงได้เราต้องสับตัวเวทมันด้วยครับ อย่าปล่อยให้ตัวเวทลอยนวลอย่าปล่อยให้ตัวเวทลอยนวล warp ก่อน warp ปุกปุกปุก ปุกนี่ได้อีกแล้ว abnormal ทำให้วิ่งเร็ว over healing shield นี่เรามี over healing อ๋อเรามีโล่อยู่นี่ว่า เรามีโล่โอ้โห นี่ยิ่งสู้ยิ่งถึก คือ มันเทพไปเปล่าอันนี้เราเทพไปแล้วเรากำลังเข้าไปสู่ความเป็นหัวหน้าหน่วยยมทูตนะครับเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวอ่ะผมว่าเราจะได้เป็นแบบ ระดับพวกหัวหน้าหน่วยแล้วอันเนี้ยโอ้ไม่ได้ละไม่ได้ละ ถ้าประมาทนี่ยังสิ้นยังซีแหง่แก่อยู่ครับ ซัดอย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว นั่นพอเราเห็นปุ๊บเราต้องรีบวิ่งมาเอาครับ มันเป็น skill ที่เราจะช่วยเราได้เยอะมาก Simply Dash นี่เลยคือเน้นเกาะอันนี้เป็น skill ส่วนตัวของผมนะครับเป็นสายของผมยมทูตผมจะเน้นแบบว่าเกราะหนาตีแรงเน้นคีเน้นคีอุ้ย หยอเอ้ยช็อตละพันช็อตละพันไม่แรงไม่เบาไม่แรงไม่เบา cri damage 28% โอ้โห cri damage 300%แล้วอะคือถ้าในเกนชินนี่คือแบบ เรียกว่า สมบูรณ์จนไม่รู้จะสมบูรณ์ยังไงแล้วนะครับ แต่ในเกมนี้มันยังธรรมดาอยู่เพราะว่า base damage เรามันน้อยไปbase damage เราน้อย base damage เราน้อยอยู่เดี๋ยวเราต้องไปแก้ base damage ตัวเองครับ เรามี skill เราต้องใช้ตลอดดูที่ผมจะไปได้ถึงกี่ช็อตเดี๋ยวมันก็น่าจะใกล้สลายแล้วครับเพราะว่าศัตรูมันเริ่มเยอะมากแล้วศัตรูมันเยอะ เยอะแบบเยอะมากๆตัวนักเวทเยอะไปไหนเนี่ยพี่ เอาสิเอาสิซัดซัดอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อยฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งตัวไหนตัวไหนมีปัญหาเรา ระเบิดคลื่น สับไป อื้ออ้าเอื้ออื้ออ้าเอื้อครับ wave ที่33แล้วนะ wave ที่33แล้วนะ เรียกว่าสับไม่มียั้ง พลังขวานปัถล่มปัตภีขวานถล่มปัตภีโอ้ยโดนโดนโดน อุ้ยเจ็บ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  โอ้โหคือประมาทไม่ได้แม้แต่เสี้ยววินาที เดี๋ยวก่อน จอบนี่เขาเรียกว่า skill ฆ่าระยะไกล จัดไปครับชุนโปแบบรอๆอีกหนึ่งเซต สับไปเลยดื้อๆอีกหนึ่งช็อตเอ้ย ไม่มีโดนทำอะไรผมไม่ได้ เก็บแล้ว นี่เลย เผาให้แรงยิ่งกว่าเดิมครับ เราเน้นความแรงทางด้านการเผาเป็นหลัก มีดาบมีขวานอะไรแรงๆไหมอันนี้เราแบบไม่ต้องตีเองเราก็เผาเขาได้ครับ ของดีของดี โอ้โห ระเบิดวงระเบิดวงอย่างเพลินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาวงนี้ก่อนอันแน่อันแน่จะจับเราไว้กลางดงเลยเหรอจะจับเราไว้กลางดงเลยไม่ได้หรอก มาไอ้พวกตั้งวงอ่ะไอ้พวกตั้งวงตั้งเสาเนี่ยเอ้ย มันเหมือนจะง่ายแต่ว่าประมาทนี่ผมว่าเราตายนะครับนี่แน่นี่แน่นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คีเชน มาแล้วเปอร์เซ็นต์คี ของที่เราต้องมี ของที่เราต้องมี one two ตูม แวบออกมา ค่ายพวกนี้ก่อนค่ายพวกนี้ก่อนไอ้พวกนี้นี่ตัวแสบตัวร้ายครับ มันคือตัวร้ายที่จะหักหานเลือดเราได้ดีมากไอ้พวกตัวธรรมดาพวกนี้ยังไม่เท่าไหร่หรอก เอ้ย กวาดล้างเขาเรียกว่ากวาดล้าง ความรู้สึกก็คือความรู้สึกของยมทูตที่กำลังต่อสู้กับ พวก Hollow ครับ นี่เลย อันนี้คือ Hollow ของผมนะทำให้ duration ของความแรงในการโจมตีเนี่ยอยู่นานขึ้นซัดไปอุ้ย skill 2อันซ้อนเลย เก็บก่อน Enemy have a chance อ๋อระเบิด อันนี้ระเบิด ได้เลือดดีกว่า ได้เลือด เน้นเพิ่มเลือด เพิ่มเลือดนี่คืออยู่นาน กินได้ยาวๆ เรามีเกาะอุ้ย ไม่ยาวละ คือไม่ได้เลยอ่ะพวกเนี้ย แค่เราประมาทนิดเดียวนี่คือเราแทบจะสูญเสียทุกอย่างเลยครับ นั่นแน่ โอ้โห เอื้อเอื้อ จริงๆผมแค่วิ่งไปแล้วก็เอาไฟเผามันเรื่อยๆก็ได้นะเนี่ย ไอ้พวกตัวใหญ่พวกนี้เราต้องเอาไฟเผามันเยอะๆ อย่าไปสู้กับมันครับ สับไปหนึ่งที แล้วเราใช้วิชา ระเบิดเป็นกลุ่ม สับ นั่นแน่ เฮ้ยมันมืดแล้วอะเฮ้ยมันมืดได้เหรอมันมืดได้ มันมืดได้ โอ้ยอันนี้ไม่ดีละอันนี้มืดได้นี่ไม่ดีละ สถานการณ์เริ่มไม่ดีครับ สายตาเราจะเริ่มมองได้ยากขึ้น ปุ้ง โอ้โหผมมาเวฟที่39แล้วเหรอเนี่ย โอ้โหครีแดม อย่างเดือด ครีแดม 330% ไปแล้วครับ ฟาดทีละ500อ่ะฟาดทีละ500 500 500 skill เพียบเลยเก็บ skill แป๊บ เราใช้ Abnormal นะครับ Abnormal เก็บ skill แป๊บ เราใช้ Immorale นะครับ Immorale เสร็จปุ๊บมีวิปต่อนะฮะ เอ้ยเก็บก่อนเก็บ นี่ศพระเบิดได้อันนี้น่าจะคุ้มน่าจะคุ้ม เอ้ยตายเสร็จแล้วศพ ระเบิดเองได้ศพระเบิดเองได้ก็จะช่วยทำ damage ให้เราอีกหนึ่งขั้นไง โอ้โห อย่างนี้ก็เสร็จผมโอ้โหโล่คือไปเกือบครึ่งหลอดแล้วอะ นี่แวบออกแวบออก อย่าให้เขาอ้อมเราได้อย่าให้เขาปิดประตูตีเราได้ครับ ถึงเวลาระเบิดเป็นคลื่นเป็นคลื่นจะวิ่งไปไหนกันนะหนีเหรอ หนีหรืออ้อมอ๋อดักอ้อมรออ้อม รออ้อมเข้าหลังเหรอ คิดว่ายมทูตอย่าง ARMdotexe จะมีโอกาส ให้พวกคุณเข้าข้างหลังได้ง่ายๆเหรอไม่มีทาง นี่ไง อื้ออ้าเอื้ออ้าเอื้อ ไหนมีของดีกว่านี้ไหม ยังไม่มีนะครับยังไม่มีเดี๋ยวเราหาดูก่อนขวาน โอเคยังไม่สุดยังไม่สุด สับอีกหนึ่งทีสิ เอื้อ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  หยอดเอื้อ ฟันเสร็จแล้วเราดีดออกนะครับ skill ไม่ drop เลยช่วงนี้ skill ไม่ทำงานครับ ability skill ไม่ drop เดี๋ยวก่อนอย่า โอ้ยอย่าปิดเราอย่าปิดเราอย่าปิดประตูเราอย่าปิดประตูเรา โหไม่ไหวแล้วมั้ง wave หลังๆนี่น่าจะนรกแตกมากครับ เก็บเลือดไปก่อน แล้วเราก็ ระเบิดไปหนึ่งทีสับต่ออีกหนึ่งช็อต อันนี้ต้องเคลียร์ละอันนี้ต้องเคลียร์ wave ละมันเยอะไปแล้วครับเราต้องจัดการเคลียร์ wave สักหน่อย คีเชน มาก่อนเลยคีเชนมา สับก่อนไอ้พวกเนี้ยตัวหักหารเลือดเรายอมไม่ได้เลยครับ ช็อต นี่โอ้โหตอนนี้คือเกาะแทบไม่ลดเกาะหนามากครับฆ่าศัตรูแบบไม่อั้นนี่อันนี้คือยืนแทงยังได้ยืนแทงยังได้จังหวะนี้ คือฆ่าหมด ไม่สนลูกใครโอ้โหเผาเข้าไปนั่นแหละชอบมากเลยอัตราการเผาขนาดนี้ ผมว่าสบายจัดโอ้โหตอนนี้ต้องเผาอย่างเดียวแล้วครับ เพื่อทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยในการคลิกเยอะนะฮะเราเผายับยับไปเลย ระเบิดเพิ่ม เป็นไงยืนกลางดงยังสบายอ่ะสายผมยืนกลางดงยังสบายผมบอกเลยโอ้โหไม่ละ อันนี้เรียกเยอะไปอันนี้เรียกเยอะไป มันเริ่ม ไม่ปานีแล้วละครับโอ้โห อันเนี้ยได้เลือดเยอะแน่นอน เคลียร์ทีละหนึ่ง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  อย่ามาลุมผม ว้ามาก่อนไอตัวใหญ่ไอตัวใหญ่ อ๋อ อ๋อ อ๋ออุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรนักหนาเนี่ยเยอะจัด นี่ฆ่าก่อน ฆ่าปุ๊บเราจะได้เลือดฆ่าปุ๊บเราจะได้เลือด สับไปสับไปอันนี้โอ้โหไม่ได้อ่ะของมันไม่ดีอ่ะของมันไม่ดีของมันไม่ดีของมันไม่ดีแล้วเราจะเอามาทำไมใช่ไหม โอ้ยตัวมันเยอะไปไหมเนี่ยมันเยอะไปแล้วมันเริ่มเยอะไปแล้วครับ ไม่ได้ละไอ้พวกนั้น <laughs> ไอ้พวกนั้นชักจะเริ่มเยอะไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยเยอะแล้วไอ้พวกเนี้ยเยอะแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลยบังไข่เนาะ ไอ้เจ้าโบตัวโอ้ย เอ้าโอ้โอ้ อู้อู้อู้ลูกไฟแรงมากอู้ เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง ใจเย็น ฆ่าก่อนเก็บเลือดก่อนเก็บเลือดเก็บเลือด นี่แหละเก็บเลือดจากพวกนี้เอา วิ่งวิ่งบนวิ่งบนวิ่งบนเผามัน Victory you made it to round 50 Monster difficult any rewards now drastically increase คือ ชนะ wave 50 ไปแล้วอะเป็นไงอะสุดจัดปะล่ะ จะมาดูถูกผมไม่ได้นะครับผมเป็นนักบินกันดั้มโอ้โห ไม่น่าพูดเลยเรียบร้อย ไม่นะ พลังงานที่ผมอุตส่าห์เก็บมาตั้งนานนี่แต่ได้แบบโอ้โหฆ่าไป 1,236 ตัวครับ damage ไป 3.62 M เรียกว่าเมาส์นี่แทบจะพังกันไปเลยเวลาในการเล่นนะครับประมาณ 20 นาทีโอ้โหคืออันนี้สวยมาก ใครที่สนใจนะครับอย่าลืมนะฮะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Steam เลยนะครับเกมคือชื่อ อะไร Shroom Shroom นะ Too Shroom นะครับก็แบบว่า เห็ดมันจะเยอะเกินไปแล้วเยอะจริงอันนี้แต่มันมากเลยนะถ้างั้นตอนนี้เราก็ได้เวลาที่จะสามารถไปแยกย้ายกันไปพักผ่อนได้แล้วนะครับ เกมมันใช้ได้เพลินอยู่ถ้ามีเพลงเดือดๆด้วยเนี่ยน่าจะใช้ได้เลยนะก็ต้องขอกล่าวคำขอบคุณนะครับพี่น้องของเพื่อนทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปของทางช่องเรานะครับเพราะว่าคุณเนี่ยได้กลายเป็นคนสำคัญอีกหนึ่งคน ที่ได้ช่วยเหลือช่องของเราไปแล้วโดยที่ไม่ทันได้รู้ตัวเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะฮะจะได้เอาไปติดตามดูคลิปเกมที่ทางช่องของเราเนี่ยจะอัพให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูทุกวันเลยนะยกเว้นวันไหนมีธุระสำคัญที่ทำให้ลงคลิปไม่ได้จริงเนี่ยก็จะมาแจ้งไว้ก่อนผ่านทางช่องทางต่างๆเนาะใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมเลยนะครับอย่าลืมทำ Diary Quest ที่ได้รับจากผู้คนรอบตัวในแต่ละวันให้เสร็จด้วยนะจะได้มีความสุขทั่วๆกันแล้วไว้มาพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปของ ARMdotexe ใครจะนอนแล้วราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะครับส่วนคนที่ยังไม่นอนก็ยาวๆไปใช้ชีวิตกันให้คุ้มไปเลยส่วนตัวผมเดี๋ยวก็ต้องขอไปพักผ่อนก่อนแล้วนะไว้มาเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ